อะไร ที่ยกน้ำหนัก ตะกร้อแอเตะตะกร้อเป็นไหม
นี่ไงอันนี้ทำมันทำ
ทดสอบ
มันทำอย่างเงี้ย
ทดสอบดิ
มันทำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายขา ใช่ไหมแอ
มีอันนี้ด้วยมันคืออะไรนะเปื่อนเลย
อะไร
มันเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อเทนนิสเนี่ย
อืม
ไม่เทนนิสใช่ไหม นวมต่อย
ต่อยมวย
ไหนได้อะไรอะ สรุปได้อะไร
ได้รูป
ได้วอลเลย์บอลก็อะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ ไม่ลืม
อะไรอะ เราลูกขนไก่เออไม่แบตเรามีแล้วใช่ไหม
โอ้ยใช่
ไป แล้ว ปิดเทอมกิจกรรมปิดเทอม ไปจ่ายตังค์เลย